สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญสมเด็จพระสังฆราชจวน ปีสองห้าหนึ่งห้า ปลุกเสกโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ งานพระเมรุ ด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จสังฆราชจวน ครึ่งองค์ มีสัญลักษณ์จอจานอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหลัง จะเขียนว่า งานพระเมรุ สิบเจ็ด มิถุนา สองห้าหนึ่งห้าสมเด็จพระสังฆราชจวน ท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่สิบหก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิตณวัดมกุฏกษัตริย์ ราชวรวิหาร ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ในรัชสมัยสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ท่านทรงตำแหน่งอยู่เจ็ดพรรษา ก่อนสิ้นพระชนม์ในปี สองห้าหนึ่งสี่ เหรียญรุ่นนี้ ได้สร้างและปลุกเสกในงานพระเมรุ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปลุกเสกตามประวัติเกียรติคุณด้านการศึกษา สมเด็จสังฆราชจวน ทรงชำนาญในอักขระขอม อักษรพม่า อักษรมอญ และอักษรโรมัน วันนี้ก็พามาชม เหรียญสมเด็จพระสังฆราชจวน วัดมงกุฎกษัตริย์ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพียงเท่านี้นะครับ